เพราะปัจจุบันมาจากอดีต กรรมจากอดีตคือปัจจุบัน
ครับ
การกระทำปัจจุบันคืออนาคตอ่ะ
เพราะถ้าไม่มีเรื่องกฏแห่งกรรมนะโลกมันจะวุ่นวายมากเลยเพราะคน
โอ้โห
ไม่เชื่อเรื่องกรรมจะทำอะไรก็ได้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องกรรมเรื่อง
ตกภูมิแน่นอนเลย
<laughs> โลกมันวุ่นวายนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้ย ฝึกจิตเนี่ย มันกำหนดทิศทางเกิดได้กำหนดหน้าตา จะเอาหล่อจะเอาสวยยังไงก็ได้ทุก
ครับ
จริงๆ ฝึกไว้เถอะ
อย่างยุคกาลียุคเนี่ยมันจะสิ้นสุดหรือมันจะจบลงด้วยอะไรแล้วมันจะใครจะมากอบกู้หรือช่วย
กาลียุค
ครับ
ตอนจบก็คือมันฆ่ากันเกือบหมดแล้วแต่คนที่ยังอยู่เนี่ยคือหลบอยู่ในป่าเนี่ยเขา มันก็เห็นภัยพวกเนี้ย มันก็เกิดมาทำความดี
อ๋อ เห็นความทุกข์ความเศร้าความวุ่นวาย
ใช่มันก็เลยทำความดีที่ทำความดีบ่อยๆมันก็อายุยืนขึ้น ลูกหลานที่เกิดมาเนี่ยเห็นคนที่อยู่ก็ทำตาม ต้องพัฒนาชีวิตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
มนุษย์อะ มนุษย์ที่หลบอยู่อะ
อืม
ประมาณนั่นแหละ ก็เหมือนเราหลบทุกวันเนี่ย หลบมาอยู่มันก็วุ่นวายกันอยู่วุ่นวะวุ่นวายอยู่ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเพราะมันไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน
โอ้
มันไม่รู้ว่าโลกนี้เป็นของใครไม่ใช่ของใครไง
ครับ
ใช่ไหม ถ้ามันรู้จริงๆนะมันจะไปด่ากันไหม
<laughs>
อ้าวจริงโลกไม่ใช่ของใครอ่ะของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่
ครับ อืม
ตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะท่านทิ้งไว้
ครับ
แล้วเราอ่ะในอดีตเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติ <laughs> แล้วเราเอาอะไรไปได้ไหมล่ะ ในชาตินี้เราตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ เราไม่มีอะไรนะดีที่สุดเลย เวลาออกจากร่างนะมันคิดไม่ได้เพราะกูไม่มีไง
ไม่ต้องไปคิดถึงมัน
ไม่ต้อง
ยิ่งมีมากยิ่งโอ้โห
ทำไมนักบวชเขาจึงไม่มี
ครับ
นักบวชอย่างเราเนี่ยนะอย่างเงี้ยนักบวชเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมีบาทเดียวอ่ะอยู่ตลอดชีวิตอ่ะ ตายแล้วไม่ไปคิดอะไรอ่ะ
ไม่มีภาระทางความคิดครับ
สมบัติไม่มีเลย ก็นักบวชอ่ะแต่อย่างคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ย <laughs> บางคนไม่มี อะไรสักอย่าง <laughs> เวลาตายเขาจะคิดออกไหมเพราะเขาไม่มี แล้วเขาไปไหนอ่ะเขาไปพรหมนู่นน่ะเผลอๆไม่เกิดด้วย
อ๋อ ครับ โอ้ ตอนถ้าตายแล้วหวงเต็นท์หวงห้องเนี่ย
โอ้โหอย่างนั้นไปอยู่ที่เต็นท์กับห้องแล้ว ตกภูมิอยู่แถวนั้นนะ
โอ้โห
ของกูใครอย่ามาแตะอะไรประมาณนะ
อันนี้เต็นท์ชั้นใครมาขยับเขยื้อนไม่ได้เลยครับ
โอ้โหมัน <laughs> ใช่
อืม
โอ้มันไม่ตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลยไม่ไปคิดไกลหรอก
ครับ
เอาง่ายๆเลยตัวเราไม่ใช่ของเรา แต่ของเราจริงๆคือจิตเนี่ยที่บันทึกตลอดเวลานี้แหละ
อ๋อ ครับ
คือเราล่ะ
เอาว่าคนไหนยึดมากเนี่ยก็ทุกข์มากตามสิ่งที่ยึดนะ
โอ้โห ถูกจริงๆ พระนี่ก็ทุกข์ ยึดมั่นบางองค์เนี่ย
อ๋อ
แตะไม่ได้เลยเฮ้ยอย่าไปแตะ
ครับ
ของผมนะครับอย่าไปแตะ
อืม
ประมาณนั้นนะ
เคร่งครัด
<laughs> ไม่รู้ไง
ครับ
จะว่าไม่รู้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะว่ารู้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
รู้อ่ะคนตายทุกวันเนี่ย ไม่มีใครเอาเราไปได้อ่ะ
ครับ
รู้ <laughs> ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ทำไมถึงหวงล่ะ
อืม ทำไมถึงยังหวง
อ้าวก็ชินไง ความเคยชินนะ
แล้วก็ต้องตัดสินถูกผิด อ๋
<laughs> มันต้องฝึกให้เข้าใจ
อ
<laughs> ฝึกเข้าใจ
ครับ
มีพอจะมีเซนส์พอมีจะมีความรู้พิเศษบ้างพวกนี้ เขาจะไม่ติดอะไร
มันก็จะข้ามสิ่งเหล่านี้มันคือความเข้าใจใช่ไหมครับหลวงตา
ถูกมันข้ามเข้าไปยิ่งขึ้นพรหมนะอารมณ์พรหมแล้วนะไม่มีเพศ อารมณ์เบาอารมณ์ไม่รำคาญนั่นมันเหนือเหตุเหนือผลละ
เหนือเหตุเหนือผล
ถูก
จิตก็เบาสบาย
อีกก้าวเดียวก็ไม่เกิดแล้ว หรือคิดอะไรจะเป็นพระเจ้าสร้างยังไงบารมีเนี่ยก็คิดออกแล้วเพราะมันเบา
โอ้
มันไม่รำคาญเนี่ยมันคิดออกนะทุก
ครับ แต่กว่าจะเข้าไปตรงนี้ได้สภาวะนี้
เอามันก็ต้องสวดทุกวันไง
ครับ
พระเจ้ามาจากใครจากมนุษย์อย่างเรานี่นะ หลวงพ่อ ท่านชี้ หลวงตาว่า <laughs> เองเป็นมนุษย์หรือเปล่าท่านบอก ถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็เป็นพระเจ้าได้ท่านบอกมนุษย์นะมันอยู่ตรงกลางเนี่ยถ้าเองฝึกจริงๆเนี่ยเองรู้จริงๆเนี่ยเองปรารถนาเป็นพระเจ้าก็ได้เป็นปัจเจกก็ได้ เป็นพระอรหันต์ไม่เกิดก็ได้ คือมันไปจากมนุษย์ไง แล้วจะไปตื่นเต้นท่านบอกมันจะยุกยากดีมีจนจะรวยยังไงจะไปตื่นเต้นกับมัน มันชีวิตเท่ากัน คือมันเกิดแล้วตายเท่ากัน มันไม่เท่ากันตอนมันเป็นชีวิตมีชีวิตเนี่ยมันติดไป มันก็เรื่องของมันไง <laughs> มันติดไปมันก็ติดภูมิเมื่อมันตายแต่เราไม่ติดไง เรามากินนอนสวดมนต์สบายๆเช้าเราก็มีกินเนี่ยอย่างน้อยๆก็จับฉ่ายไข่พะโล้ที่นี่มันกินอะไรไม่รู้ เขาทำอะไรให้กิน เดี๋ยวต้องปรับแล้วต้องมีสเต็กต้องมีอะไรแล้วล่ะ ต้องมีอาหารตามสั่ง <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเขาจะมีร้านกาแฟนะฮะ ร้านกาแฟก็คือ มีอาหารตามสั่งด้วย มีนะร้านกาแฟก็เป็นที่ ทำอาหารให้คนมาปฏิบัติธรรมด้วย ประมาณนี้จะคล้ายๆถ้ำมันแหละ ในอนาคตนะ มีหมดแหละจะปลูกผักปลูกหญ้าเต็มเลย ต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนผู้ดูแลใหม่ ดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องเปลี่ยนไง ดูแลไม่เข้าใจ <laughs> สั่งแล้วไม่ทำก็ต้องเปลี่ยนไงใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นแหละ คือมันไม่ใช่ของใครไง อย่างหลวงตาทำงานธนาคารนะบอสนี่นะ ถ้าขาดทุนนะ เขาเลิกจ้างนะ ต้องหาคนใหม่ เขาจ้างเป็นจ็อบเป็น3 ปี 5 ปี เปลี่ยนนะเขาเปลี่ยน <laughs> ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เจริญใช่ไหมล่ะ <laughs> ระบบนายทุนระบบผู้ลงทุนนะ มันก็ต้อง โอ้เขาประชุมกันอาทิตย์ละครั้งด้วย เขาคิดไป10 ปีข้างหน้านู่น ธุรกิจจะไปยังไงยังไงถ้ามันพลาดจะเอายังไง ก็เหมือนนัก ลงทุนเราก็นัก สร้างบุญ นักธุรกิจบุญ เราก็ต้องพัฒนาในสิ่งที่เรา ดูแล
ครับ
ประมาณนั้นแหละ ก็ถูกแล้วถ้างั้นมันก็ไม่เจริญนะ <laughs> ใช่ไหม
เหมือนลงทุนสร้างไปแล้วสถานที่มันจะเป็นประโยชน์มากต่อไปเรื่อยๆได้ยังไง
มันไม่ใช่ของใครไง
อืม
มันเป็นของส่วนรวม
ยึดติดอะไรไม่ได้
ไม่ได้จิตไม่ได้
ครับ
จิตไม่ได้ต้องพัฒนา ต้องคิด
ครับ
ต้องสวด สวดจนคิดออกนะ
เพราะเป็นสถานที่ไว้สร้างประโยชน์
ถูก
คือทุกที่หลวงตายึดหลักคือกินนอนสวดมนต์
ใช่ อย่างน้อยๆ100 คนนะได้สักคนก็ไม่ขาดทุนแหละ
คนที่เวียนเข้ามา
ใช่ มันเข้าใจเรื่องพุทธศาสนาจริงๆนะมันก็จะปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็มี เป็นปัจเจกก็มีไม่เกิดก็มี
ครับ
เพราะมันเข้าใจในฐาน ฐานก็คือความรู้ รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดรู้เรื่องนรกสวรรค์รู้เรื่องของกรรม
ครับ
รู้ตัวเองก่อน ใช่ไหมแล้วเขาจะไปไหนอ่ะ
ครับ
เขาก็กำหนดทิศทางในการไปนั่นเขามี ประโยชน์ละ
โอ้เพราะหนึ่งคนที่มาฝึกและรู้และเข้าใจเขาก็สามารถไปต่อยอดช่วยงานหลวงปู่หลวงตาไปได้ไกล
ถู ก ช่วยตัวเขาเองนั่นแหละ
ช่วยตัวเองก่อนนะครับ
ใช่ <laughs> โดยเอาแนวทางหลวงปู่มาใช้นะ
อ่า
เอาบารมีท่านด้วย น้อมบารมีท่านมาเป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ
ครับ
อย่างเวียนว่ายตายเกิดประมาณเนี้ยแล้วแต่เขาปรารถนา ถ้าเขาปรารถนาไม่เกิดเขาก็ไม่ยุ่งกับใคร
ครับ
ถ้าเขาปรารถนาเป็นหน่อภพภูมิเขาก็ต้องยุ่งกับมนุษย์ต้องไปแผ่เมตตา ต้องไปปรับภพภูมิต้องไป ยิ้มให้มนุษย์ <laughs> ต้องฝากความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ
อืม
ต้องแผ่บ่อยๆเอาบุญจากหลวงปู่จากจักรพรรดิเนี่ยผ่านเราให้เขาไป
ครับ
มีความผูกพันในเรื่องของบุญ ทำไปนานๆเขาพอเกิดเข้ามาช่วยเราเอง
อืม
เขาเป็นเทวดาเข้ามาช่วยเราได้
โอ้โห
ไม่ยากตรงไหนเลยทุก
ครับ
กินนอนสวดมนต์มันยากตรงไหน อย่าไปคุยกันมากเลย คุยกันมากมันก็เรื่องเดิมอ่ะเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องงานเรื่องครอบครัวอยู่ตรงนี้แหละทุก
อืม
กี่ภพกี่ชาติมันก็คุยเรื่องนี้แหละ
ครับ
ไม่ได้คุยเรื่องอะไร เรื่องเมียเรื่องผัวเรื่องงาน เรื่องครอบครัวเรื่องสมบัติเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรประมาณเนี้ย
วนไปวนมา
มันนอนก็ฝันอ่ะ
โอ้โห
เพราะมันอยู่ในวงเวียนแถวเนี้ย
ครับ
แต่เราไม่มี
ไม่มี
เราไม่กันนะโมพุทธายะเวลาหลับก็
ครับ
ฟังแล้วก็หลับเราก็ฝันไปทำบุญ
อืม
เราก็ได้บันทึกบุญทั้งตื่นและหลับ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ แล้วชีวิตเราไปไหนอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะชีวิตไปไหนต่างกันเยอะเลย
โอ้โห เพราะฝันไปทำบุญได้แล้วเนี่ย พอชีวิตจริงตื่นมาแล้วการกระทำมันก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเพราะคลื่นมันเปลี่ยนแล้ว
ถูก ถูกในอนาคตฝันไม่ดีเนี่ยก็จะไม่ทำแล้ว เพราะมันผิดก็จะไม่ทำแล้ว
อืม
ขณะนั้นฝันยังยับยั้งได้
หักห้ามได้ในฝัน
ใช่
ครับ หลายคนคือฝันทุกคืนนะหลวงตาแต่ตื่นมาจำความฝันไม่ได้ คือมันเหมือนไม่มันไม่จำแต่มันก็ฝันทุกคืนอะไปทำงานมันคลับคล้ายคลับคาคร่าวๆแต่จำไม่ได้ฮะ
ฝัน มันไม่บันทึก
อันนี้ดีหรือไม่ดี
ฝันก็จริงอ่ะแต่มันไม่บันทึก
ครับ
ถ้าไม่บันทึกเนี่ยมันจำไม่ได้หรอกเหมือนไม่ตั้งใจอ่าน
อืม ครับ
มันไม่บันทึก
อ๋อ
เวลาไปสอบมันก็คับคาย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 มันต้องเลี้ยวไปข้างๆถามคนข้างๆนั่นแหะคือมันไม่บันทึก
อืม ไม่บันทึก
ใช่
อืม แล้วมันดีหรือไม่ดีหรือมันต้องจำให้ได้หรือจำไม่ได้
อ้าวถ้าเป็นทางโลกคุณไม่บันทึกคุณก็สอบไม่ได้แหละ
ครับ อืม
คุณจำไม่ได้คุณสอบได้ไหมล่ะ
ครับ
คุณก็ตกแหละ
อ๋อ อ่าตอนนี้อายุ46แล้วนะครับหลวงตาคือสวดมนต์เข้าปีที่6แล้วแต่ก็ยัง ไม่สงบไม่เบาเนื่องจากมีภาระทางโลกเยอะอยู่นะครับทีนี้ถ้าจะหมดภาระทางโลกก็น่าจะช่วงเกษียณเขาเลยถามว่า
โอ้ย
ถ้าเราสวดไปเรื่อยๆจนถึงเกษียณเนี่ยมันจะพอยังทันไหมยังจะ
ก็ยังดีกว่าไม่สวดนะ ใช่ไหม ก็ยังดี
ครับ
พอเกษียณแล้วค่อยเร่งกันแล้วกัน
อ๋อ
ไม่มีภาระแล้วแต่หลวงตาออกมาก่อนเกษียณ
ครับ
หลวงตาก็ออกอายุ40ฝึกอายุ29อายุ40ก็บวชเลย <laughs> ไม่รอเกษียณไงบวชก่อนเลยเพราะหลวงพ่อพันเอง ถ้าเองไปนี่เองรวยแน่นอนถ้าเองไม่หยุด
ครับ
ไอ้คำว่ารวยเนี่ยมันต้องอยากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุก
ครับ
เราก็นึกไม่ออกว่าจะรวยได้ยังไงวะ ท่านบอกเองยังไม่ทำเลยเองจะรู้เลยรวยไม่รวย แต่ตอนนี้รู้
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงเกษียณหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่แน่นอนหรอกนะ
ครับ
แต่ถ้าเราสวดไปเรื่อยๆเนี่ย มันไม่ตายหรอกทุก
ไม่ตาย
อย่าไปขึ้นไปทางโลกมากนะ แล้วก็ประคองชีวิตให้อยู่กับบุญ
ครับ
ให้อยู่กับอารมณ์ดี
อ๋อ
ตายยากอยู่แล้วทุก
ครับ
มันตายยากเพราะอะไรมันมีผู้ดูแลอยู่ไง
ผู้ดูแล
ก็เทวดาพรหมทั้งหลายวิญญาณเนี่ย เข้ามาอยู่กับเราอยู่แล้วไงเพราะจิตเราสว่างอยู่ตลอดไง
ครับ โอ้
ใครๆก็อยากอยู่กับเราแม้แต่คนเขาก็อยากอยู่ใกล้เรา
ครับ
แต่รำคาญนั่นเองอยู่ไกลๆอะดีที่สุดแล้ว
<laughs>
เอาวิญญาณมาอยู่ใกล้ๆอะดีที่สุดแล้ว
อ๋อ ไม่เกะกะนะครับ
มันไม่กะเดินไปไหนมันก็ไม่เกะกะเราแต่คนเนี่ย
อืม
มันเกะกะอะไรก็ไม่รู้ บอกให้สวดก็ไม่สวด เขาสวดอยู่ก็มัวแต่โทรศัพท์มัวแต่อะไร
อืม
ดูแล้วก็ชีวิตข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ลำบาก
อืม
อ้าว จังหวะดีไม่เอาลำบากแล้วไง
จังหวะดีไม่รีบคว้าเอาไว้
มันต้องแก่ทุกวันเลย
ครับ
ถ้าไม่ฝึกตอนนี้แก่เข้ามามันจะฝึกไหม ไม่ฝึกอ่ะไม่ฝึกวันนี้พรุ่งนี้มันจะฝึกไหม
อืม เพราะมันไม่ชินนะ
ก็มันไม่ชินก็มันไม่ฝึกอ่ะ
อ๋อ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเหมือนเทวดาเขาจะคอยประคับประคองดูแลปกปักรักษา
แน่นอน
ไม่ให้เราเป็นอะไร
ถ้าจิตสว่างเนี่ยยังไงเขาก็อยู่ใกล้เราเนี่ยนะ บริเวณใกล้ๆเนี่ยนะ
อืม
ยิ่งพวกกันเนี่ย หนีไม่ได้แล้ว
หนีไม่ออก
คิดไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
พอเราคิดนี่ ผีมันรู้ไง
โอ้
มัน <laughs> ไปจัดการให้เราเสร็จ <laughs> โอ้ยอยากให้เป็นอย่างเงี้ยทุกคนนะ
<laughs> ครับ
ถ้าอยากจะเป็นก็ต้องพยายามหน่อยอดทนหน่อยก็แล้วกัน อ้าวถ้าอยากมีความสุขนะ
อยากมีความสุข
สุขทั้งกายสุขทั้งใจไง เทวดาหรือพรหมเนี่ยเขาสามารถ จะประคับประคองชาติขันเราได้นะ
อืมครับ
เหมือนสมัยก่อนนะ พระธุดงค์เนี่ย ท่านยังไม่บิณฑบาตกับมนุษย์เลย เวลาท่านจะบิณฑบาตท่านก็ เอาบาตรไปห้อยในต้นไม้แล้วท่านก็เดินอ้อมสวดมนต์ไปแล้วก็เอาลงมาแล้วก็มาฉัน หากินกับเทวดาหากินกับวิญญาณนะ มันก็ทำได้ ฝึกได้ทุกคนเนี่ยถ้าฝึกจริงๆนะ สัมพังจะขอทรัพย์เนี่ย โอ้ เทวดาองค์ทรัพย์มีเยอะแยะ เขาก็ดูว่าจะให้แล้วมีประโยชน์ขนาดไหนประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ให้แล้วกูก็ไป กักไว้คนเดียว มันก็ แน่นอนฮะ เงินทับตาย
เขาถามเรื่องความสงบเนี่ยหลวงตาความสงบเนี่ยมันจริงๆแล้วมันสงบจากอะไร
<laughs> สงบจาก จิตอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าเป็นกสิณก็อยู่ในกสิณน้ำกสิณลมกสิณไฟ กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรประมาณเนี้ย ถ้าจุดจ่ออยู่นั้นมันก็สงบอ่ะ มันก็เบาอ่ะ
ครับ
มันไม่วุ่นวายไปไหนมันมีที่จับอ่ะ
มีที่จับ
แต่ถ้าจับลมเนี่ยยากหน่อยเพราะลมมันมองไม่เห็น มันก็อยู่ที่ปลายจมูกไล่จากปลายจมูกเข้าไป เข้าไปคอเข้าไปถึงสะดือ เข้าเข้าออกออก กว่าจะจับได้ก็ชีวิตนี้ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่า ถ้าจับได้ก็สงบแหละ
อย่างคนที่เขามี ภาระทางโลกอยู่นะครับหลวงตาแล้วทีนี้เขาอยากอยู่คือโลกกับธรรมควบคู่กันไปนะครับ คือจะทำยังไงให้มันไปด้วยกันได้นะครับหลวงตา
ก็ไม่เห็นยากตรงไหนอะเวลาไปไหนก็สวดมนต์ไปนั่งรถลงเรือไปเหนือมาใต้ก็สวดมนต์ไปแผ่ไป พิจารณาไปเวลาทำงานก็ สวดพอสวดได้ก็สวดสวดไม่ได้ก็ทำงานไปก่อนพอว่างก็สวดเนี่ย
อ๋อครับ
โลกก็อยู่ในธรรมธรรมอยู่ในโลก
ครับ
มีธรรมมีโลก มีโลกมีธรรม
ครับ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ก็เหมือนเราเนี่ยเด็กๆเราบันทึกโลกตลอด จะเรียนหนังสือจะอะไรก็ตามโลกมากกว่าธรรม มีวันพระถึงจะเข้าวัดแต่นี้นะแต่วันอื่นไม่เข้าพ่อแม่บางทีไปเรียนข้างนอกก็ไม่แล้ว
อืม
ที่บันทึกทางโลกมาตั้งแต่เด็กจนมาสวดมนต์เนี่ยเอา ทีนี้เรามาสวดมนต์ถ้าเราตั้งใจสวดจริงๆนะห่างจากความรู้สึกโลกนะพอคิดถึงโลกก็กลับมาอยู่ที่พุทธมนต์จ่ออยู่จ่ออยู่จ่ออยู่ สัก10 ปี 20 ปีเนี่ย มันก็รู้แหละตุ มันรู้ธรรมแล้ว มันก็ต้องรู้โลกด้วย
ครับ
เพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมเรามองเราก็เห็นสองด้าน ก็ถูกแล้วไงถ้าเราเรียนโลกอย่างเดียวจะรู้ธรรมไหมเอา
มันก็มองไปโลกล้วนๆนะ
โลกล้วนๆเลยวัตถุล้วนๆเลยตายก็ตายเพราะวัตถุล้วน คือไม่มีธรรมเลย
มันเลยเป็นทุกข์พอผิดหวังเสียใจไม่ได้ดังหวังขึ้นมา
ถูก
โอ้
ฆ่าตัวตายมั่งกินยาตายมั่งทำร้ายคนอื่นมั่งทำร้ายโลกยังได้เลยมนุษย์เนี่ย
ทำลายโลกไม่สนใจ
คนเดียวเนี่ยทำร้ายได้เลย
ผิดหวังแล้วก็เอายิงเขาทั่ว
อ้าว
ทำร้ายใครก็ช่าง
กด นิวเคลียร์ไว้ก็ตายทั้งโลกแล้ว
โอ้โห
อ้าวมนุษย์ไง
แล้วอย่างคนที่เขามีธรรมจริงๆเนอะคือคนที่มีธรรมคนที่ปฏิบัติมาเวลาเขาเจอปัญหาเจอเรื่องราวเนี่ยเขาจัดการยังไงครับ
เขาไม่สนใจหรอกครับ
เขาไม่สนใจ
ปัญหาอยู่ที่คนสร้างปัญหาเขาไม่มีปัญหาแล้ว
มองปัญหานั้นเป็นปัญญา
คนที่มีปัญหาคือคนที่มีตัณหา
ตัณหา
ตัณหา คือตายังเห็นอยู่ไง
ตาเห็น
ใช่ คนที่ไม่มี ตัณหา <laughs> คือคนไม่สนใจ รู้ ไม่รู้ไม่มีหรอกตาหูจมูกลิ้นสัมผัสก็รู้
ครับ
แต่ไม่ไป ไม่ต่อ เหมือนไปคุยกับเพื่อนเนี่ยพอมันคุยทางโลกก็อยู่นั่งอยู่ละแต่ไม่พูด
รู้ว่าเป็นประโยชน์เป็นโทษ
ใช่แล้วก็พิจารณาไปพิจารณาตาม
และ
สิ่งที่เขาคุยกัน คือ เขาไม่รู้หรอก
อืม
หลวงพ่อท่านบอกทำอะไรให้เขารู้
ครับ
รู้เรารู้เขา เองไปรบที่ไหนก็ชนะ
อ๋อ ครับ
นี่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไปนั่งคนเยอะๆไปนั่งหลับตาม
โอ้โห
เท่
ครับ
บอกไม่ต้องลืมตาก็ได้สวดมนต์ไป
อื ม
อย่าให้เขารู้
ครับ
ยกเว้นอยู่คนเดียวอยู่มาอย่างเงี้ย นั่งสวดมนต์เนี่ยหลับก็ได้
อืม
ใช่ไหมหรือไม่ก็อยู่วิเวกเนี่ยโอเคไม่ใช่อยู่คนหมู่มากเยอะๆไป นั่งบนรถเมล์หลับตาอย่างเงี้ยมันก็นะมันก็ไม่ได้
อ๋อ อันนั้นอาจจะเป็นภัยอีกนะครับ
โชว์ซะหน่อยอะไรประมาณเนี้ย โดนทั้งสองได้
อืม เพราะเหมือนคนที่เขารู้เขาจะควบคุมหรือบังคับหรือ เบรกตัวเองได้
ท่านอธิบายชัดๆนะ ถ้าเองรักตัวเองจริงๆแล้วนะ เองไม่คบกับอารมณ์ที่เป็นทุกข์โดยเด็ดขาด
ไม่เอาเลยนะ
ไม่
ตัดเลย
แสดงไม่รักตัวเองคนที่อมทุกข์
ครับ
คนที่เผือกคนที่มันคนที่ทำร้ายตัวเองนะ
ครับ
ใช่ไหมแสดงว่า ทำร้ายตัวเอง
อืม
อายุสั้นไหม
ครับ
โรครับประทานไหม
อืม
โอ้น่าสงสาร เราก็หนีมาซะนะ เราก็หนีมาไง
ครับ เอาแต่ของไม่ดีเข้ามาเอาแต่ของไม่ดีออกไป
ถูก แก้ไขยากนะทุกไม่ใช่ง่ายๆมันต้องหยุดเนี่ย
ครับ เพราะฉะนั้น
หยุดอารมณ์ไม่ดี
การฝึกมันก็เลยเดินหน้าถอยหลังเพราะอารมณ์เรานะ
มันไปไม่ได้สัมผัสก็ไม่ได้ สัมผัสได้มันก็หายหายขาดขาด
ครับ
สัมผัสไม่เต็ม มันมีแต่ คลื่นของ คลื่นขาวดำ
ขึ้น
ไม่เป็นคลื่นสี
ขาวดำ
เอาขาวดำไงเหมือนเรามองหลวงปู่เนี่ยมองแล้วหลับตาใหม่ๆนะมันขาวดำแน่นอนใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราเข้าถึงท่านแล้ว มันเป็นรูปท่านเลยอะรูปสีเลยอะ
ครับ
ผมจีวรไหนก็อย่างนั้นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวนี้พอมองรูปหลวงปู่ปุ๊บนะหลวงนะพอมองหลวงปู่ปุ๊บมันก็เด้งกลับมาหลวงปู่เนี่ยอยู่เต็มตัวเราเลยเงี้ย
ถูก
เหมือนซ้อนเราไปอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องนึกซ้อนเลยนะครับ
ถูก ถ้าเราน้อมบารมีท่านนะ ไม่มาได้ไง ลองดิตู้ลงไปไหนเหอะไปวัดไหนก็ตามเนี่ยไปเที่ยวเหอะ
ครับ
อยู่กับหลวงปู่บ่อยๆสวดมนต์ไปนึกถึงท่านนึกถึงจักรพรรดิไปวนวนวนเวียนแถวเนี้ยถึงไปกราบพระก็มุนอย่างเงี้ยเขาทักเอง หลวงตาทำมาแล้ว
คน ครับ
พระยิ่งพระเนี่ย โอ้เราเนี่ย มีพระดูแลนะเนี่ยซ้อนอยู่นะ
อ๋อ
เราไม่ได้บอกท่านท่านรู้ได้ยังไง
ครับ
แสดงว่าจริง
เพราะมีคนเคยเห็นว่ามีพระเห็นเราเป็นพระแก่ๆ
ถูก ก็หลวงปู่ไง
โอ้โห
เราไม่แก่
เราไม่แก่
แต่หลวงปู่ละแก่ เขาก็เห็นพระแก่ซ้อนเราอยู่ไง
ครับ
แสดงว่า <laughs> ใช้ได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ยากหรอกพูดถึง ขออะไรก็ได้แล้วตอนนี้หลวงพ่ออยู่แล้ว
ครับ หนูสวดมนต์กับแม่ทุกวันนะครับหลวงตาทีนี้แต่พ่อหนูไม่ได้สวดแต่พ่อชอบดูไลฟ์สดเวลาหลวงตาไปไหนไปงานสร้างพระต่างๆนะครับและแม่ก็จะบอกพ่อว่าให้อนุโมทนาบุญกับแม่นะเวลาแม่สวดมนต์ทีนี้คืนหนึ่งพ่อฝันนะหลวงตาฝันว่าหลวงปู่เนี่ยมาแถวบ้านมากับแม่ชีเยอะมากเหมือนงานพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วแม่ก็บวชในงานนั้นนะครับ อันนี้คือทำไมหลวงปู่ถึงไปเข้าฝันพ่อเนี่ย
อ้าวทำไม เพราะเขาดูบ่อยๆไง
อ๋อแต่พ่อไม่สวดนะครับ
ไม่สวดแต่เขาดูอยู่ไง
แต่แม่ให้พ่ออนุโมทนาบุญ
ใช่ มันฝันแน่นอนนะ เพราะปกติมนุษย์เนี่ย มันไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่หรอกใช่ไหมยิ่งฝันเนี่ยซ้ำแล้ว
ครับ
คืนนี้จะฝันหรือเปล่าถ้าคนฉลาดหน่อยเวลานอนกับหลวงปู่เข้าฝันหนูนะคะ หลวงปู่เข้าฝันหนูนะคะพาหนูไปทำงานนะคะ
อืม
นึกบ่อยๆไม่ใช่นึกวันเดียวท่านจะพาไปนะไม่ใช่บางคนนึกครั้งเดียวท่านก็พาไปอยู่นะ
ครับ ครับ
แต่บางคนต้องนานหน่อย
เหมือนส่วนหนึ่งหลวงปู่คงอยากให้พ่อเกิดความเชื่อ
ถูก
ไปเจริญศรัทธาพ่อในฝัน
ใช่
อืม
ชัดเลยนะเขาฝันเราชัดเลย
ครับ
ดันแม่เมียเขาบวชด้วยนะ
<laughs> ในฝัน
อ้าว
เมียหนีไปบวชแล้ว
พวกสวดมนต์เนี่ยบวชแน่นอนในอนาคต
<laughs> ครับ
ไม่บวชใจก็ไม่บวชนอกก็บวชใน
อืม ได้เวลาครับ